คนที่คุณแอบชอบหรือคนที่คุณแอบสนใจเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าเขาน่าจะถามไถ่เรื่องคุณจากคนอื่นบ้าง เพราะความรู้สึกดีๆความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยความรู้สึก คิดถึงนึกถึงมีโอกาส คนที่คุณนึกถึงคนที่คุณแอบชอบนะมีโอกาสว่าเขาน่าจะถามไถ่เรื่องคุณจากคนอื่นเพราะเขารู้สึกคิดถึงนึกถึงนะคะ เวลาที่ได้เจอคน ที่คุณรู้จักและเขารู้จักเขาน่าจะถามถึงคุณเขาน่าจะถามไถ่ถึงคุณถามถึงชีวิตคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะคะดูจากพลังงานตรงนี้ คิดถึงนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ามีแอบคิดถึงเวลาแต่เขาจะคิดถึงคุณเวลาที่เขาเจอเพื่อนของคุณหรือเพื่อนของเขาที่รู้จักกันกับคุณหรืออะไรต่างๆหรืออาจจะเจอผ่านโซเชียลนะเห็นทางโซเชียลเห็นรูปภาพเห็นโพสต์เห็นอะไรต่างๆนะมันก็จะทำให้เขาคิดถึงคุณนะเพราะคุณเป็นพลังงานของความสดใสเขารู้สึกว่าเวลาอยู่ใกล้คุณเนี่ย มันรู้สึกมีพลังงานดีๆพลังงานของความสดใสเบิกบานร่าเริงคุณน่าจะเป็นคนที่มีพลังบวกในตัวเองสูงนะมันก็เลยทำให้เขาคิดถึงคุณเหมือนกันนะนึกถึงคุณเหมือนกันนะแต่หลักๆต้องบอกว่าคนคนนี้นะอาจจะเป็นเสาหลักของบ้านหรือเป็นคนขยันทำมาหากินขยันทำงานมากนะเขาก็เลยบางครั้งบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้แบบแสดงออกหรืออะไรมากมายแต่เขาจะใช้วิธีการไปถามจากคนอื่นหรือว่าส่องเอานะส่องโซเชียลนะติดตามดูคลิปคุณดูโพสต์คุณนะดู การดูแล้วก็ถามไถ่จากคนอื่นว่าคุณเป็นยังไงบ้างอะไรทำนองนี้เนาะอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะดูจากพลังงานตรงนี้เฮ้ย แอบส่องนะแอบส่องนะแอบส่องแอบดูแอบอยากรู้เรื่องคุณนะบางทีก็ถามไถ่จากคนอื่นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าคนที่คุณแอบชอบแอบสนใจอยู่ตอนนี้นะคะเขาแอบคิดถึงคุณแอบรู้สึกดีๆกับคุณแล้วก็รู้สึกพิเศษกับคุณมากๆด้วยแต่ไม่ค่อยแสดงออกหรอกเพราะว่ามันมีเขามีภาระเยอะนะอาจจะเป็นเสาหลักของบ้านทำงานทำเงินสร้างเงินสร้างรายได้นะอยู่ตลอดเวลาก็เลยอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากนักแต่ต้องบอกเลยทุกครั้งที่เขาว่าง ทุกครั้งที่เขาเจอคนรู้จักเขาอาจจะถามไถ่เรื่องคุณกับคนอื่นกับเพื่อนฝูงนะหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบแอบส่องคุณตามสื่อโซเชียลต่างๆแอบดูแอบอยากรู้ชีวิตของคุณเพราะว่าต้องบอกเลยว่าทุกครั้งที่เขาได้เจอคุณหรือว่าได้เห็นคุณ มันทำให้เขารู้สึกมีพลังมีกำลังใจนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าคุณทำให้เขารู้สึกสดชื่นแจ่มใสมีพลังงานดีๆคือต้องบอกว่าคนที่คุณแอบชอบหรือแอบสนใจอ่ะทุกครั้งที่เขาเห็นคุณเขารู้สึกว่าคุณมาเติมพลังบวกให้กับเขาอย่างที่บอกไปเขามีภาระงานเยอะมีธุรกิจหรือว่าเป็นเสาหลักของบ้านหรือการงานอะไรต่างๆก็ค่อนข้างมากทุกครั้งที่เห็นคุณทุกครั้งที่เจอหน้าคุณนะ มันทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจอะมีพลังงานดีๆ หรือเป็นไปได้ว่าสิ่งที่คุณต้องการมอบให้เขาอะเขารับรู้ได้ ถึงพลังงานของกำลังใจความรู้สึกดีๆ หรืออะไรต่างๆนะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจในการทำงานอะไรต่างๆด้วยนะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเลยนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณและอย่างหนึ่งเขาภาระเยอะเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่เนาะแต่ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงนะและนึกถึงอยู่ตลอดเวลานะอาจจะถามเรื่องคุณจากคนอื่นหรือเป็นไปได้ว่าบางครั้งบางทีใช้วิธีการส่องนะติดตามเรื่องราวของคุณนะคะเพราะว่าแอบคิดถึงคุณเวลาที่คุณเงียบหายไปหรือบางครั้งบางทีถ้าไม่ได้เจอกันเขาก็จะคิดถึงคุณเพราะว่าทุกครั้งที่ได้เจอคุณคุณจะเป็นพลังงานที่ดีหรือว่าเป็นความสดใสของโลกใบนี้ให้กับเขาเลยแหละเนาะ